ให้ดูก่อนเลยนะครับ MG EP Plus รถวิ่งมานะครับ เกือบจะ 40,000 กิโลเมตรแล้วนะครับ เกือบจะ 40,000 กิโลเมตรแล้ว ค่าความต้านทานนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ค่าความต้านทานจุดเนี้ยนะครับ นะมันคืออะไรนะครับ มันควบคุมอะไรเกี่ยวสัมพันธ์อะไรกับคอมแอร์นะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้มันเป็นโปรแกรมฟรีเนาะ มันไม่ได้เป็นโปรแกรมแบบOBD ที่ ใช้ สแกนโดยเฉพาะเหมือน เครื่องสแกนทั่วไปนะครับ ดังนั้นค่าที่เขาเขียนเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้ fix ลงไปว่าไอ้จุดนี้คือคอมเพรสเซอร์นะ หรือจุดนี้คืออะไรอย่างแบบ เจาะจงนะครับ แต่ค่านะครับ ค่าของมันจริงๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองปิดแอร์ก่อนนะครับ ค่าของมันจะอยู่ที่ 8,000 กว่านะครับ 8,191 โอห์มนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยมันอยู่ที่ 8,191.5 นะครับ ไม่ว่าจะเปิดแอร์หรือปิดแอร์มันจะอยู่ค่านี้ตลอดนะครับอันนี้ช่างเจเปิดละนะครับ มันอยู่ที่ 8191.5 นะครับ แต่ถ้ามันเพี้ยนนะครับ อย่างเนี้ยผมเร่งความเย็นเนี่ยมันก็ต้องอยู่ค่าเดิมนะ แต่ว่าพอเราเร่งเนี่ย มันจะเริ่มเพี้ยนเนี่ยจากจุด5กลายเป็น0แล้วเห็นไหม ค่ามันจะเริ่มเปลี่ยน ซึ่งตรงเนี้ย สรุปไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าเครื่องมือเฉพาะในการเจาะระบบของเขาเนี่ยมันไม่มีนะครับ มันไม่เหมือน OBD ที่ไปใช้กับแบรนด์รถรุ่นอื่นๆนะครับ อย่างตอนนี้เรารันปุ๊บเนี่ยเหลือ 6,569 โอห์มแล้วนะครับ จาก 8,000 กว่าโอห์มนะครับ จุดนี้คืออะไร นะครับทำไมมันถึงลดนะครับ แล้วก็หลายท่านก็บอกว่าไอ้ถ้าจุดนี้มันลดเนี่ยคอมเพรสเซอร์ มันจะเสียนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นความจริงนะครับ ก็อาจจะต้องบอกว่าอาจจะเป็นความจริง เพราะว่าเรา ไม่มีอะไรที่จะเช็คไปได้มากกว่าโปรแกรมตัวนี้แล้วจริงๆ นะครับ เพราะว่าไม่มีโปรแกรมไหนเจาะในระบบรถไฟฟ้าได้ เป๊ะๆมากมายนักนะครับเพราะรถไฟฟ้าเป็นรถเทคโนโลยีใหม่แล้วค่อนข้างจะ เรียกว่ากักนะป้องกันการเจาะระบบไว้อยู่นะครับ ดังนั้นการทำงานต่างๆมันเลย ลำบากนิดนึงนะครับ แต่เราก็ต้องหาสาเหตุนะครับ เราจะต้องหาสาเหตุก่อนนะครับเนี่ยอันนี้ลดลงไปแล้วนะครับ เหลือ 4,000 กว่าโอห์มแล้วนะครับ 4,900 นะครับ ต้องมาหาสาเหตุกัน นะครับหลังจากที่ช่างเจนะครับทดสอบนะครับรอมัน run อยู่นะครับ สวิงไปสวิงมานะครับเปิดสุดนะครับ เปิดสุดนะครับค่าจะกลับมาที่ 8191.5 นะครับนี่ ทำไมถึงกลับมาค่าอ้าวโดดลงไปแล้วนะครับ 6842.5 นะครับค่าไม่นิ่งเลยนะครับ นี่ลดความเย็นลงนะครับ เปิด 25เปิดไปไฮแล้วละกันนะครับ อยู่ 4792.5 นะครับ 4599 โดดไปโดดมาไม่มีค่าไหนนิ่งเลยสักค่าหนึ่งนะครับ ปกติมันต้องนิ่งนะ วันนี้นะครับช่างเจก็มาเปิดฝากระโปรงนะครับ คราบน้ำมันคราบดินนะครับดินน้ำมัน ดินนะครับแล้วก็มีคราบมันๆของน้ำมันด้วยนะครับ นะครับ ไม่ใช่ว่าเปื้อนขี้ฝุ่นอย่างเดียวนะ คิดว่าโอลิงนะครับน่าจะเริ่มซึมแล้ว ตอนนี้ครับช่างเจก็เดี๋ยวเติมน้ำยาเข้าสู่ระบบนะครับมีขาดหายไปบ้างนะครับ เติมให้เต็มก่อนนะครับ นะครับหลังจากทำการนะครับลองเติมน้ำยาเข้าไปนะครับก็ได้ค่าที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำการแจ้งนะครับลูกค้าว่า มันมีการรั่วนะครับของ ตรงนี้นะครับ เห็นคราบน้ำมันชัดเจนนะครับ ก็ทำการนะครับต้องถ่ายน้ำยาทิ้งนะครับที่เพิ่งเติมไปเมื่อกี้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแกะออกมาดูว่าโอริงมันเสียหรือเปล่าอย่างไรนะครับ ช่างเจก็ได้ทำการนะครับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนโอริงนะครับ โอริงประกบท่อเรียบร้อยนะครับ เช็ดน้ำมันให้แล้วนะครับ นี่โอริงนะครับโอริงเขียว ก็จัดการเปลี่ยนให้แล้วนะครับตอนนี้ก็ทำการ vacuum ระบบอยู่นะครับ ใกล้แล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ในมาตรฐานแล้วนะครับ500 ไมครอนนะครับแต่ช่างเจจะให้มันต่ำกว่านี้นะครับก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะทำการเติมน้ำยาแอร์นะครับ ตอนนี้ครับเราก็ทำการนะครับเติมน้ำยาเข้าไปที่609 กรัมนะครับ609 กรัมนะครับวันนี้ต่อเกจเดียวนะครับ Low pressure นะครับตอนนี้อยู่ที่30 psi นะครับ เร่ง speed ทุกอย่าง 100% นะครับ คอมแอร์ไม่ดังนะครับ ได้ยินแต่เสียงพัดลมนะครับคอมแอร์ไม่ดัง มาเข้าไปดูค่าการทำงานของตัว resistance กันนะครับหลังจาก เปลี่ยน O-ring นะครับ เปลี่ยน O-ring แล้วก็ vac เติมน้ำยาใหม่นะครับ นี่นะครับ นิ่งๆนะครับ 8191.5 นะครับ ไม่ว่าเราจะเบาพัดลมนะครับเบาพัดลม เบาความเย็นนะครับ นี่เบาหมดเลยนะครับ เอาเท่ากับเมื่อเช้าเลยนะครับ พัดลม1ขีดนะครับเมื่อเช้า เห็นไหมค่าไม่เพี้ยนไม่โดดไปไหนแล้วนะครับ แต่ช่างเจต้องบอกจริงๆว่าช่างเจไม่มั่นใจนะเพราะว่าเราไม่มีวงจรนะครับไม่มีวงจร ไม่มีไดอะแกรมนะครับ เราเลยไม่รู้ว่าระบบแอร์นะครับของคอมเพรสเซอร์เนี่ย มันทำไมถึงไปเกี่ยวพันนะครับกับตัวค่า resistance หรือเปล่าอะไรยังไงนะครับอันนี้ต้องบอกกันตรงๆว่าเป็นข้อมูลจากทางช่างในกลุ่ม MGEP นะครับผม เขาได้แจ้งไว้ว่าเนี่ยถ้าไอ้ค่าเนี้ย มันเพี้ยนนะครับ ก็คือ ให้ vacuum นะครับเติมน้ำยาแอร์ใหม่แต่พอดีคันนี้ O-ring ที่ตัว chiller นะครับมันรั่วนะครับก็ถือโอกาสเป็นการ vacuum ไปในตัวเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราถอดอะไหล่เปลี่ยน O-ring เนี่ยมันต้อง vacuum ใหม่นะครับแล้วก็ต้องเติมน้ำมันคอมเข้าไปใหม่นะครับ ค่าก็นิ่งแล้วนะครับ แต่ก็ต้องดูกันอีกทีนะครับว่า มันจะกลับมาเป็นหรือเปล่านะครับเพราะอย่างที่ช่างเจบอกคือเราไม่รู้ อาการที่แน่ชัดว่ามันเป็น จากจุดอะไรสาเหตุอะไรนะครับแต่ณเวลานี้ ที่ทำได้ดีที่สุดคือ vacuum เปลี่ยนน้ำยาแอร์นะครับเพื่อประคองค่านี้นะครับ เพื่อให้มันอยู่ค่านี้ตลอดนะครับไม่ว่าเราจะเปิดแอร์อันนี้ช่างเจปิดแอร์แล้วนะครับปิดแอร์ เห็นไหมครับปิดแอร์ค่าก็เท่าเดิมนะครับเปิดแอร์ เห็นไหมครับค่าก็เท่าเดิมเมื่อเช้านี้สวิงไปสวิงมานะครับ เรียบร้อยนะครับ ส่วนใหญ่มักจะเจอสักวิ่งประมาณ 20,000 ถึง 40,000 โลเนี่ยนะครับ ที่เจอนะครับ ตามข้อมูลที่ช่างในกลุ่มบอกมานะ อันนี้กำลังจะ 40,000 นะครับ คันนี้ ก็เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยกันไปเปลี่ยน O-ring ของข้อต่อ chiller นะครับมันรั่วเพราะว่าเมื่อเช้านี้ลองแล้วพอเติมน้ำยาปุ๊บค่า นะครับค่าตัวนี้มันก็ขึ้นมานะครับขึ้นมาอยู่เท่านี้เลยนะครับแต่ว่ามันไม่นิ่งบางทีมันลงไป 7,000 ก็มีนะครับดังนั้นก็เลยพอจะสรุปประมาณทางได้นะครับต้องบอกว่าประมาณทางนะครับว่า ลองเปลี่ยนตัว O-ring ก่อนไหมเพราะว่ามันรั่วนะครับแล้วก็ vac เติมน้ำยานะครับค่าที่ได้ก็ตามที่เห็นโอเคใครที่ใช้ MG นะครับ MG EP นะครับ ES หรือว่า ZSEV นะครับ ก็ ลองดูค่าเหล่านี้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าหาช่างนะครับที่ vacuum ระบบก็เรียนเชิญกันได้นะครับ การทำรถไฟฟ้าเครื่องมือ ต้องถึงนะ มันไม่ใช่ใช้คอมเพรสเซอร์มานั่ง vacuum นะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้เครื่อง vacuum เครื่องเล็ก vac นะครับ มัน vac ไม่ลงนะครับ เครื่องเล็ก vac ไม่ลงทั้งวันยังไม่ได้เลยนะครับ ขนาดเครื่องใหญ่เครื่องละ ไม่ได้ว่าจะอะไรนะครับ เครื่องหลักหมื่นเนี่ย ยังเป็น2ชั่วโมงเลยนะครับ ยิ่งรถผ่านการใช้งานเป็นปีนะครับ ยิ่ง vac นานนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ